ต้องสามพ่อคะสวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามชมชื่นค่ะ วันนี้ก็ถ่ายทำพ่อเหลาตอกด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พ่อเราได้วันละกี่เส้นคะ
นี่สิบสามสิบเต็มไปปะ
ยี่สิบสามสิบเส้น นี่ค่ะ สถานที่ก็ที่พ่อเราตอกแล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่ไม่ที่เราพาไว้แล้วค่ะเนี่ย เตรียมเราตอก เราได้ประมาณยี่สิบสามสิบเส้น ก็ประมาณ เท่าไหร่ล่ะพ่อ
นะ
วันไหนพ่อจะได้สานตะกร้าคะเนี่ย อีกกี่วัน
แม่นละกินแล้วมือบ่
จากกี่แล้วเมื่อใดบุ
ไม่ แล้วนี่ก็แล้ว
เรายากแล้วพ่อ พ่อเราได้กี่เส้นแล้ว
เป็นสาเหตุที่มันเป็นได้บ่
พ่อพ่อได้ถึงสามสิบเส้นยัง
ว้า
ร้อยเส้น
เบิดนี่ก็สิได้เลือลอย
ร้อยเส้นได้แล้วร้อยเส้น พ่อไอ้ตะกร้าใบหนึ่งพ่อใช้ต่อกี่เส้น ยี่สิบแปดเส้น นั่นบอ
สิบหก
สิบหกเส้น
สิบแปด
สิบแปดเส้น
อืม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ดำรงชีวิตสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่นนะคะเด้อนี่ค่ะ ทายทำหม่องเราเราตอกเลยค่ะ เอาสภาพจริงเลยค่ะเมื่อนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากันนะคะ ก็ ตอนนี้ช่วงเป็นระยะที่พ่อเหลาตอก ยังไม่ได้จักสานเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวถ้าจักสานครูพันก็จะถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้ดู ตอนนี้พ่อกำลังเหลาอยู่ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลานานค่ะ การเหลาตอก ใช้เวลานานมากกว่าจะได้สักเส้นหนึ่งนี่ ก็ใช้เวลานาน พ่อก็ เหลาทั้งวันเลยค่ะ เหลาทั้งวันเลย เหนื่อยไหมพ่อ เหนื่อยไหมคะ พ่อเมื่อยบ่
ว่า
บ่เมื่อย
เราตอบเสีย
สานได้เบิดมือ
อืม
สานได้เบิดมือเมื่อยเฮ็ดหยังเราตอกซื้อเส้นแล้ววะ เป็นไรพ่อ ร้อน
เอามาอีกมันดู
เดี๋ยวหนูเปิดพัดลมให้นะ
เปิดแล้วนะ
เอาเส้นไหนพ่อเส้นไหน เส้นไหน นี่เหรอ เนี่ย
บ่เอาเนี่ย
อันไหน
ที่ขูดติ๋วมันบ่ได้ไหม
นี่เหรอ อันไหนพ่อ
บ่
อันไหน หนูไม่รู้
นั่นละ
อันไหน
อันใดก็มารถสองอันนะอันเดียว
เนี่ย
เออ
เนี่ย
เออ
เอาโอเค พ่อยี่เฮ็ดหยังก็ขูดติ้ว
ขูดติ๋ว
ก็คือเราเปลือกออกติพ่อ
ขูดเปียก
เออ ก็ต้องมีการเหลาเปลือกออกก่อน เราเปลือกออกก่อนเด้อค่ะพี่น้องมันก็ที่หกอย่างน้อยเด้อค่ะมองทำงานพ่ออันนี้ตอกที่เราเราแล้วค่ะเนี่ย เป็นเส้นเป็นสายเลย
คุยกันนี่เลย
กล้วยกันอยู่ก็มีเราบ่ทันได้จัดระเบียบ นี่ค่ะ ก่อนที่จะเหลาก็ต้อง ขูดเปลือกมันออกก่อนที่พ่อ
อืม
เออขูดเปลือกมันออกก่อนค่ะนี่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 พี่น้องเบิ้งค่ะ ขูดเปลือกมันออกมันก็หลายขั้นตอนเนาะช่วยยี่เราได้พูดนะ ขูดเปลือกออกพ่อไอเส้นนึงเนี่ยได้ประมาณจากเส้น
เนี่ย
จ้าได้ถึงสิบเส้นไหม
ตัว
พอปะ
นั่นก็สิบเซน
อ๋ออันละสิบเส้นเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอริ้วเนี่ยได้สิบเส้น วันหนึ่งใช้เวลาวันหนึ่งเราได้ประมาณยี่สิบถึงสามสิบเส้นค่ะ ใช้เวลานานมาก พ่อน่าจะเหลาอีกประมาณสองวัน เสร็จไหมพ่อสองวัน เสร็จไหมสองวันค่ะ
เสร็จเลย
เออ อีกประมาณสองวันเด้อค่ะพี่น้อง เราจะเหลาอีกประมาณสองมือจังยี่แล้ว ก็ค่อยได้ทายการสานตะกร้าให้เบิ้งเด้อค่ะเด้อ ต้องรอรออีกก่อน ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ ในเรื่องของการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าค่ะ การจักสานตะกร้า ตะกร้าที่สานไว้ค่ะขายเบิร์ดแล้วค่ะพี่น้อง สานบ่ทัน ภูมิพันธ์เอาไปขายโรงเรียนค่ะขายเบิดแล้วค่ะ ขายใบละสองร้อยบาท ขายดิบขายดี
นี่แบบ ขายดีดีสิ
ขายดิบขายดี ผู้ปกครองแล้วก็ครู คุมพันไปเป็นวิทยากรที่บุรีรัมย์ค่ะ บุรีรัมย์เขตสาม ก็เพื่อนข้าราชการครูมาซื้อ วันที่ครูไปเป็นวิทยากรก็ขายได้เจ็ดใบค่ะ เจ็ดใบค่ะพ่อ
ขายมือเดียว
ค่ะ ขายวันเดียวเนี่ยเจ็ดใบวันที่หนูไปไปเป็นวิทยากรนะคะ ขายได้เจ็ดใบพันสี่ร้อยบาทเลยพ่อ ตอนนี้พ่อสานไม่ทันใช่ไหม
ทำไม่ทันแล้ว
เออสานไม่ทันเลยพ่อสานไม่ทัน ทีนี้ก็ถ้าพ่อสานได้กี่ใบหนูก็จองหมดเลยนะพ่อนะ หนูจะเอาไปขายค่ะ หนูจะเอาไปขายให้พ่อใบละสองร้อยบาท เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ คุณพ่อเขาไม่อยากจะอยู่ว่างๆ อยากจะสานตะกร้า อันนี้ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมที่ที่พ่อสานตะกร้าเด้อค่ะ เด้อกะตีหกได้จากน้อยค่ะ เป็นสภาพจริงเลยค่ะ เพราะว่าการจักสานเนี่ยก็ต้องมีขี่ตอกมีอย่างอยู่ในนี่แล้วค่ะ
หกละ
ก็จีหกจากน้อยก็ตามธรรมชาติของการเหลาตอก
เปลี่ยนที่เลยเนาะ มาเฮ็ดให้กับตา
เอ่อขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคะ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ